กล่องละ35 3กล่อง100เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดน้ำนะคะทุกคน ตลาดน้ำบางคล้า เพิ่งทำผมเสร็จ วันนี้ทำผมเสร็จไวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูตลาดน้ำแดดร้อนมากเลย ไม้กันสั่นก็ลืมมา ภาพอาจจะสั่นหน่อยเด้อ เดี๋ยวเปิดโหวตกันสั่นด้วย เดี๋ยวไปตลาดน้ำกันค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะคะทุกคน พอดีเขาเปิดเพลงนะ มันจะมีเสียงเพลงก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำบางคล้านะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ไผมาก็แวะมาได้เด้อ ตรงนั้นจะมีเรือนำนะ เห็นบ่ จะมีเรือนะทุกคน อันนี้มีกุ้งด้วย อันนี้ก็จะเป็นหมวกสาน มันจะมีเรือให้นั่งข้ามฟากด้วยนะ ไปวัดสมาน ก็ไปเกาะเนี่ยเรือ ไปเกาะ เขาเรียกอะไร เกาะล้านเหรอ เกาะกลางน้ำอะไรนี่แหละ
ท่านผู้เที่ยวท่านใดที่ มีความประสงค์นะครับที่จะล่องไปกับเรือรอบนี้นะครับที่มาซื้อตั๋วได้เลยนะครับที่แผงที่8นะครับ สำหรับรอบนี้เราเหลือเวลาประมาณ8 นาทีเท่านั้นนะครับ เรือของเราก็จะออกจากท่าแล้วนะครับ
ขออนุญาตปิดเสียงอีกรอบนะคะทุกคน เนื่องจากมีเสียงเพลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง มีมะม่วงกวน มะม่วงเขียวเสวย นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้อะ โลละ50
สำหรับรอบนี้นะครับเรือจะออกจากท่าเวลา
นี่หอมหอม
13:30 น.นะครับ ท่านไหนที่จะล่องไปกับเรือรอบนี้นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับที่แผงที่8นะครับ เรือของเรานะครับก็จะพานักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับไปรับบรรยากาศลมเย็นของแม่น้ำบางปะกงนะครับ
อันนี้สวยงามอ่ะ สวยมากเลย
ชมค้างคาวไม้ใหญ่ตัวใหญ่ๆที่วัดโพธิ์ดอกฟ้าหลวงพ่อจะถูกเจดีย์ทอง
นี่ทุกคนทองม้วนร้านนี้อร่อย ทองม้วนสด อร่อยมาก เคยซื้อกินหลายรอบแล้วอร่อย ขนมน่ากิน กุ้งด้วยค่ะ ตัวนี้นั่งกินอาหารได้ ซื้ออาหารแล้วเราก็มานั่งกินที่โต๊ะได้ กุ้งตัวโตๆ ซาลาเปา ซาลาเปาน่ากินซาลาเปาน่ากิน ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกของโปรด เหมือนราคาจะน้อยลงเลย ตลาดน้ำบางคล้านะคะ บางคล้าฉะเชิงเทรา นี่อันนี้อร่อย กล่องละ35 3กล่อง100เนี่ย อร่อยนะคะเนี่ย หอมก๋วยเตี๋ยวอะ หอมก๋วยเตี๋ยว
แค่นี้นั่งกินได้เลยนะเนี่ย
ปลาด้วยนะ สุดแล้วเนี่ย ใครอยู่ใกล้มาเที่ยวชมได้เด้อ มีนั่งเรือ ไปวัดสมานได้ด้วยนะ ก็ไปเที่ยวเกาะ เรือที่ถ่ายให้เห็นแต่ต้นคลิปนะคะ
ที่จะล่องไปกับเรือรอบนี้นะครับตอนนี้เรือของเราเข้ามาเทียบท่าแล้วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับที่แพที่8นะครับ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เหมือนร้านค้าจะน้อยลงอะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย